ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเทปแปะหัวเพิ่มน้ำหนักของ Yonex นะครับ เป็น Power Balance นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ Made in Japan นะครับ หนึ่งชุดจะให้มา2อันนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู มันจะเป็นใสๆนะ แบบ จะได้ไม่ไป ยุ่งกับสีไม้นะครับ บางคนเนี่ยเอาเทปแปะเองเนี่ยบางทีเทปมันก็เป็นสีดำสีขาวนะฮะอันนี้ของ Yonex เป็นสีใสเลยนะครับ ลอกออกมาก็จะเป็นสีใสโลโก้ Yonex ถ้าเกิดใครกลัวแปะไม่ตรง balance นะครับ ที่หัวไม้เราเนี่ยมันจะมีขีด อยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางหัวเนี่ยเอา ตรงเนี้ยจุดเนี่ยผมแปะไว้ที่กลางหัวเลยนะครับแล้วก็แปะนะ เขาตัดแบ่งมาเป็นชิ้นให้แล้วนะครับตัดมาชิ้นให้แล้วนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใคร ดูว่าเหมาะสำหรับ คนที่ชอบน้ำหนักไม้รุ่นนี้อยู่แล้วก้านแบบนี้นะครับแต่ว่าอยากให้มันหนักหัวอีกสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าพอไปรุ่นอื่นแล้วก็ก้านมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็แนะนำนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับแปะไปที่เทป แปะเทปไปที่หัวไม้เลยนะฮะ นะครับใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport วันนี้สวัสดีครับ